จากวัดประยูรนะครับเราดูเต่าเมื่อกี้แล้วนะครับเราก็มางี้ครับออกงี้ ออกงี้ครับมันเป็นทางวันเวนะครับเพื่อน มันเป็นทางวันเวเราก็มาออกงี้ครับ แต่เราไม่ต้องวนไม่ต้องวนขึ้นสะพานพุทธนะเราไม่ต้องวน เราไม่ต้องวนขึ้นสะพานพุทธ เดี๋ยวเราออกซ้ายเนี่ยครับซ้ายซ้ายมันเป็น local road นะมันสามารถเลี้ยวไปทางลาดหญ้าได้ นะครับเนี่ยมันเป็น local road เรามาทางนี้มันจะไปลาดหญ้านะครับ เนี่ย ทางนี้นะครับทางนี้เรามุ่งไปออกลาดหญ้านะครับ เราเราเราจะไปเจอสวนสาธารณะข้างล่างก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นสำนักงานเทศกิจนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ข้างบนเนี้ยคือสะพานพุทธนะครับเนี่ยสะพานพุทธ ไอ้สกายวอล์กที่ผมว่าเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนี้ครับสะพานพระปกนี่ครับอยู่ข้างบนนี้นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับเนี่ยมันมาจอดรถตรงนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยมันมาจอดรถอยู่เส้นลาดหญ้าเนี่ยครับ นี่ เนี่ยครับ มันมาจอดรถตรงนี้นะครับ นี่ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือบริเวณที่เขาเอาไว้ให้จอดรถนะครับมันเป็น สวนสวนสาธารณะนะครับใต้ใต้สะพาน ใต้สะพานพระปกนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เสียค่าเข้านะครับ ก็จะมี มีพี่ๆเขามาเล่นตะกร้อ มา ก็มันจะมีที่ออกกำลังกายครับที่ออกกำลังกาย เนี่ยครับ แต่ที่สำคัญนะผมจะพาขึ้นไปดูไอ้ข้างบนนะที่มันเป็นสกายวอล์กอ่ะมัน มันจะเห็นวิว ของพระปรางวัดอรุณน่ะ สวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยเดินขึ้นเนี่ย นะแต่ถ้าใครไกลกรุงเทพก็จะมาลำบากหน่อยนะแต่ว่าถ้าอยู่อยู่ทางเนี้ย มันใกล้ไงเนี่ย ไอ้ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นสะพานพุทธนะอันเนี้ย วันนี้เจกมาวันธรรมดานะมันช่วงกลางวันอ่ะมันไม่ค่อยมีคน ส่วนใหญ่คนจะมีช่วงเย็นๆนะโพเพเขามาดูอาทิตย์ตกกันนะครับที่เนี่ย พระอาทิตย์ตกดินแต่ไอช่วงพระอาทิตย์ตกดินน่ะคือผมไม่ไม่มีเวลาพาเพื่อนๆมานะฮะ ก็เดี๋ยวเรามากันตอนนี้เลย อ่ะนี่นะครับเราก็ขึ้นมาแล้วเห็นนะไอเนี่ยคือข้างบนถนนนะนี่คือสะพานพระปกอีกฝั่งไง เนี่ย ก็เดี๋ยวเราพากันมาดูนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ อันนี้คือวิวจากบนสกายวอล์กนะครับ ที่เราขึ้นมานะครับ นี่นะครับมีจุดเช็คอินอยู่นี่ครับ นี่ครับ จุดเช็คอินครับ เขียนว่า เจ้าพระยาสกายพาร์คนะครับ นี่นะครับคนที่สูงอายุหรือว่า มีปัญหาเรื่องหัวเข่าอะไรก็มาได้ครับมีลิฟต์เปิดให้ใช้ครับ อันนี้เราขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสองท่อน ท่อนแรกคือเดินหน้านี้นะครับ ไปเพื่อดูแม่น้ำฝั่งนี้นะครับ แต่เราเดินขึ้นฝั่งนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราค่อยวนขากลับกลับมาครับ นี่ นี่นะครับ ฝั่งนี้มันจะเห็นพระปรางวัดอรุณครับ เราเห็นรถวิ่งบนสะพานนะครับนี่คือสะพาน สะพานที่รถวิ่งครับ นี่สวยไหมครับเพื่อน สวยไหมครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดติดตามให้หน่อยนะครับ นะครับนี่นะครับ คือวิวจากกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย ครับ อันนั้นนะครับคือยอดพระปรางวัดอรุณนะครับ ครับ เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยคือสะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธ โอ้ยยาวครับเย็นๆมาวิ่งออกกำลังกายอะไรข้างบนได้ครับสวย สวยมากครับวิววันนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะปล่อยวิวสูงเลยให้เพื่อนดูนะ เดี๋ยวผมปล่อยให้ดู เอาสูงเลย เป็นไงครับความสวยงาม ครับทีนี้แล้วก็มันก็จะเริ่มลงนะมันเป็นซ้อนกันสองเส้นนะครับถนนสองเส้นนะครับข้างบนเนี้ย เดี๋ยวพอเราเดินไปปุ๊บเราก็จะมาโค้งโค้งวนลงมาข้างล่างเส้นเมื่อกี้เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอีกวิวหนึ่ง โอ้ยยาวเห็นไหมครับยาว ยาวเท่าสะพานนะครับสะพานยาวเท่าไหร่สกายสกายพาร์คที่นี่ยาวเท่านั้นนะครับ เนี่ยเขาเอาไว้วิ่งออกกำลังกายมาแอโรบิกมาเอ็กซ์ไซส์มา ผ่อนคลายครับช่วงเย็นๆพาลูกพาหลานมาเล่นนะครับ เนี่ยบอกแล้วคบกับเจกอ่ะเจกเที่ยวเก่ง เจกไปไหนเจออะไรแบบดีๆก็พามาเฟือกพามาฝาก พามา พามาฝาก เพื่อนๆนะครับดูวิวครับ นะไอทางนี้ก็คือทางที่ผมบอกครับตรงไปลิฟต์นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ นะ เจกก็พาเที่ยวเท่านี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า เจกจะไปรองานแถวไอ้คลองไอ้บ้านหม้อไปรอวิ่งไอ้อุปกรณ์เครื่องไฟฟ้านะ ก็ เดี๋ยวขอทำงานก่อนดีกว่าพาเพื่อนเที่ยวสองที่นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังพาเที่ยวใหม่นะเราเพื่อนกันอยู่แล้วนะติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ